ตื่นขึ้นมาในเช้านี้แต่ละคนก็พากันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จัดแต่งแบ่งบายคนละหน้าที่ส่วนอ้ายก่อนแก้วก่อนค่ำก็ฟ้าวตื่นล้างหน้าแปรงฟันไปเฮ็ดหยังว่าติก็สิไปหาใส่บงใส่บาตรไว้คือเก่านั่นล่ะส่วนแม่ย่าฉันนางก็เตรียมแนวใส่บาตรไว้ถ้าลูกถ้าเต้าเลยเด้จากนั้นอุปกรณ์ที่ไปซื้อมาจากฮาร์ดแวร์เฮามื้อนั่นล่ะบ่แม่นโฮมโปรโอ้ยฮาร์ดแวร์เฮาอยู่ไสดูนี่พวกอุปกรณ์ต่างๆโซลาร์ซอกโซลาร์เซลล์จังซี่นะก่อนแก้วก่อนค่ำซื้อมาบักหลายเลยหญิงมื้อนั้นฉันก็เลยถามเนาะเธอสิติดหยังคักหยังแหน่กะดอนางวางในหูบ่เอามันสบางอ้อมเฮียนไปเลยนางว่าก่อนแก้วก่อนค่ำกับอายอดเพิ่นก็เฮ็ดซอยกันปั๊บแป๊บเลยเด้ส่วนพ่อปู่ฉันถามว่าเราเฮ็ดเป็นบ่เราก็เฮ็ดเป็นแต่เราก็ยืนเบิ่งลูกชายกับลูกเขยเฮ็ดจังซี่นะเอาง่ายๆว่าเป็นคนยืนคุ้มคุ้มจังได๋ว่าตีคุ้มให้ไว้ว่าลูกเขยเก่ง แม่ย่าฉันก็ไปท้วงเด้เจ้าอย่าไปยืนเบิ่งเขาคักหลายลูกเขยมันสิเก่งมันสิเฮ็ดหยังบ่ถืกว่าซั่นว่าเนี่ยเวลามาบ้านแต่ละเที่ยนะหญิงยามหยุดยาวหยุดหยังจังซี้ก่อนแก้วก่อนคำนางสิสำรวจทุกอนูแบบว่าเฮียนเลยเด้นางสิมักไปสอดไปเซาะไปซ่องเบิ่งอันใดเสียอันใดควรเปลี่ยนอันใดควรใส่อันใดควรเพิ่มเติมจังซี่นางสิเบิ่งแล้วนางก็สิไปซื้อมาใส่จังซี่นะเอาแบบว่าอยู่บ้านเฮานี่จัดเต็มไปเลยอยากได้หยังอยากใส่หยังก็คือเฮ็ดให้มันเต็มที่จังซี่นะแต่ว่าห้องอยู่ระยองนะบอกเลยว่าพวกฉันสิบ่เน้นพวกฉันสิอยู่จังใดก็ได้อยู่แบบซ่อมซอกม่อซ้อจังใดก็ได้พวกฉันก็ยังสิคงอยู่ห้องเช่าแบบนั้นละ สองพัน เพราะว่าความคิดในการซื้อบ้านของเจ้าของอยู่ระยองบ่มีเลยค่ะพวกฉันน่ะเอาสิไปซื้อเฮ็ดหยังเนาะเพราะว่าจุดมุ่งหมายบั้นปลายชีวิตเฮาก็ต้องกลับมาอยู่บ้านอยู่แล้วจังซี่นะสู่เฮาเอาเงินมาทุ่มมาลงกับเฮียนซ่านบ้านซองอยู่บ้านดีกว่าอันอยู่พุ่นคันมันเสียมันหักมันพังเฮาก็ทักเอิ้นเจ้าของหอค่ะให้เจ้าของหอมาเปลี่ยนให้เป็นได้ล่ะเลิศบ่ <laughs> แต่ว่าอันนี้มันก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนดอกว่าเพราะว่าหยังติอันนี้ฉันเว้าตามความคิดของฉันฉันคิดแบบนี้ฉันก็เฮ็ดแบบนี้เพราะว่าบางคนเพิ่นก็สะดวกที่สิซื้อสิหยังอยู่พุ่นจังซี่นะบ้านนะจากนั้นเฮาก็ตัดภาพมาที่ในครัวค่ะแม่ย่าเขาพ่อปู่เพิ่นก็เข้าครัวซอยกันเลยเด้แม่ย่าฉันแล้วก็ต้มเนื้อไว้เนื้อต้มแต่เมื่อคืนนี่แหละแต่ว่ายามมื้อเช้าก็เอามาตุ๋นมาอุ่นอีกจังซี่นะแล้วแม่ย่าฉันก็สิซอยเนื้อเป็นตอนๆซอยไว้เฮ็ดหยังว่าติก็เอาไว้ตากแห้งเฮ็ดแดดเดียวทอดให้น้องมิวกินนั่นล่ะส่วนพ่อครัวในการเฮ็ดลาบงัวมื้อนี้ก็คือพ่อปู่ค่ะฉันอยากสิบอกว่าพ่อปู่นะเฮ็ดลาบเนื้อแซ่บบักคักจากนั้นเวลาบ่ถึงสิบนาทีแวบกับข้าวเช้าเฮาแล้วแล้วค่ะก็สิมีลาบงัวเทิงลาบสุกลาบดิบแล้วก็ต้มเนื้อค่ะที่สำคัญเฮียนนี่เป็นคือการเบิดค่ะมักกินผักผักย่างต่างหญ้าสองถาดไปเลย <laughs> ก็กินไปโลดกินให้มันขี้เขียวโยงโยงโลดบ่แม่นขี้เจ้าของเขียวพร้อมได้ขี้ลูกเขียวพร้อมค่ะส่วนอายอดแฟนน้องจอยก็กินหยังว่าตีกินทอดโปรตีนเกษตรคือเก่าก็มีน้องคนหนึ่งเนาะนาง inbox มาหาฉันนางบอกว่าในหูบ่หนูอยากเลี้ยงลูกเหมือนพี่ดุจจังเลยค่ะแต่ว่าแม่ย่าหนูบ่มักหนูหนูกลัวเขาบ่มักลูกหนูนำหญิงเสื้อเถอะแม่นเขาสิบ่ฮักเธอซ้ำใดก็ซ้ำแต่นั่นหลานแม่นบ่สายเลือดเขาค่ะรับรองเขาฮักตะกี้นะฉันอยากสิบอกว่าตอนฉันมีหมิวหมิวเทิงแม่ฉันเทิงแม่ย่าค่ะบ่มีผู้ใดอยากเลี้ยงเกี้ยงกันว่าซั่นเพราะว่าหยังตีตะกี้แม่ย่าฉันแล้วก็เป็นแม่กำนันแม่นบ่แล้วก็แบบว่ามีงานอีเวนต์หลายพ่อแต่บอกว่ามีหลานแล้วบอกว่าโอ๊ยโอ๊ยเอาไปให้แม่สูเลี้ยงเด้อพอแต่แม่ฉันได้ยินจังซั่นแม่ฉันแฮงคักค่ะแม่ฉันเฝ้าเลยโอ้ยเอาไปให้ย่าสูโลดกูบ่เลี้ยงดอกกูบ่มีเวลาสักพักตอนนี้ล่าสุดพากันมีหลานผู้ละคนสองคนแล้วแม่ฉันก็ได้เลี้ยงปังๆแม่ย่าก็ได้เลี้ยงน้องมิวล่าสุดได้เลี้ยงดินแดนพร้อมค่ะแล้วเพิ่นฮักเพิ่นฮักกว่าไข่ในหินอีกหญิงไข่ในไข่พุ่นนะ <laughs> และนี่มื้อนี้ก็นอนเต็มอิ่มตื่นมาก็อารมณ์ดีแล้วเบิ่งดูดนมเบิดแล้วแล้วเบิ่งแม่หันมาอีกที่นึงกระดกขวดนมเล่นค่ะเพิ่นมากมักในนั่นเพิ่นเล่นแล้วบัดนี้พ่อแม่ดึงออกเพิ่นก็หวงสินะอันนี้ผ้าขวัญที่แม่ย่าจะเริ่มเฮ็ดมื้อวานนี่แหละมื้อนี้เพิ่นก็ไปประกอบเป็นรูปเป็นร่างแล้วเบิ่งหญิงสวยบ่คักเพิ่นก็เฮ็ดนำกันสามคนนี่เด้บอกเลยว่างานฝีมือในการเย็บผ้าขวัญนี่ไว้ใจสามคนนี่ค่ะแล้วระหว่างเฮ็ดเนาะแม่ย่าฉันก็ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอเด้ย่าสองคนนี่ก็ท้วงเนาะเจ้าคือถ่ายคักถ่ายแน่แต่ยายแสนแม่ย่าฉันวางใดหูบ่เอากะลูกไผ่ข่อยมันสั่งแหมมันบอกว่าถ้าไปเฮ็ดกิจกรรมมีหยังต่างๆให้ถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากมันนำว่าซั่นว่า เนี่ยมันเป็นจังซั่นอีหลีได้หญิง พ่อปู่แม่ย่าหรือว่าผู้ใดก็ตามสมาชิกในครัวเรือนถ้าออกไปเฮ็ดกิจกรรมต่างๆฉันสิสั่งสิบอกเลยว่าจั่งใดฮู้บ่เอาโทรศัพท์ไปนำบ่ฉันสิถามแบบนี้ทุกคนสิรู้เลยว่าฉันสิให้ถ่ายวิดีโอมาให้ <laughs> พ่อปู่ฉันคือกันปกตินะเราสิบ่ค่อยมักเอาโทรศัพท์ไปนาเด้เพราะว่าหยังติเราเคยเกิดเหตุเกิดเหตุหยังว่าติขับรถไถเหยียบโทรศัพท์เจ้าของห้างค่ะแล้วเราก็บ่เอาไปแต่ว่าพ่อฉันมาอยู่บ้านฉันสั่งให้เอาไปนำเลยพอแต่เอาไปนำแม่นบ่ก็ได้คลิปวิดีโอบรรยากาศต่างๆมาฝากพวกเธอเด้ถ้าแบบว่ามีแต่คลิปวิดีโอเลี้ยงลูกอยู่บ้านมันก็สิน่าเบื่อแต่ว่าฉันเชื่อว่าลูกเพจหลายคนบ่เบื่อดอกเพราะว่าหยังติอยากเบิ่งอยากเบิ่งคลิปโตตุ้นอยากเบิ่งคลิปดอดอบุย <laughs> และนี่ก็คือพาขวัญขึ้นบ้านใหม่ที่แม่ย่าฉันไปเฮ็ดให้เพิ่นนั่นล่ะหญิงเอ้ยซุมื้อนี่ยันคักยันแน่จักยันอีหยังกะดอเบิ่งดูลูกผู้ใดเป็นแน่สามเดือนกว่านี่เหมือนอยากแบบว่าปล่อยพลังแหมแล้วอันเนี้ยหน้าตาท่าทางแบบเนี้ยพี่ๆป้าๆน้าๆลูกเพจลองทายดูครับผมกำลังสิเฮ็ดหยังตั้งท่าเด้หน้าบิดหน้าเบี้ยวหน้าแดงไปทั่วตั้งท่าหยังว่าติตั้งท่าสิขี้ค่ะ <laughs> หาลังเที่ยเนาะหญิงก็สิคือผู้ใหญ่นี่ล่ะเพิ่นเจ็บท้องเพิ่นก็ไห้แหมแต่ว่าพอขี้ออกแล้วก็หัวบัดนี้ <laughs>